ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมโอ้ยอะไรโอ้โห ดูดู โอ้โหเปิด เปิดคลิปมากูก็โดนเลยอืมเป็นไงไงห้าวนักห้าวนักโดนนั่นไงเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้บูงับคอหลุด <laughs> โอ้ อย่างอย่างอย่างจะจะเปิดคลิปเนี่ยมันก็จะมากันให้ได้เลยพวกนี้อืมอืม อืม โอเค เฮ้ยหมดสักที ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาจับเนาะหาจับเจ้าอาเจนเนาะขอสักเวลสองร้อยบวกเนาะ เออเพราะว่าตอนนี้นะครับคือผมไม่มีอาเจนเลยผมไม่สามารถหิ้วสัตว์เล็กๆน้อยๆนะครับกลับไปจับที่บ้านได้เลยเนาะมันต้องมาหาจับเองเออพูดถึงก็เจอเลยนะผมอ๋อเสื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 อนี่ไงเสือเสือดำเสือดำไอเสือดำเสือดำอืมนี่ไงหงายท้องไป โอ้เดี๋ยวนะผมขอดูเวลก่อนแล้วกันว่ามันเวลเท่าไหร่พอจะจับได้ไหมคือถ้าเวลสองร้อยบวกเนี่ยโอ้โหสองร้อยสามสิบเอาเลยเอาเลยอย่างนี้จัดเลยครับผมโอ้อุ๊ยอุ๊ยเสืออุ๊ยเสือ เสือเสือวันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับผมมาปุ๊บก็จับเลยไม่ต้องเกริ่นเยอะ <laughs> โอ้ยเสือโอ้ยมันเวลต้องร้อยสิบ อืมก็คือตอนนั้นผมก็วิ่งมาเรื่อยๆแหละวิ่งมาหาทำ quest นู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะครับผมเพื่อเอาเวลเนาะอ๋อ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  <laughs> เพื่อทำเพื่อทำ quest ไปเรื่อยเดี๋ยวพยายามทำ quest คือแบบไอ้ quest จับปลาโลมามันยังไม่ขึ้นไงพี่พยายามทำให้มัน quest จับปลาโลมาขึ้นอยู่ แล้วก็ดันเลยมาถึงตรงนี้นะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วมาก็เลยพอดีเตรียมของมาด้วยก็เลยจับว่าจะจับอาเจนกลับไปด้วยเลยสักหนึ่งตัวเนาะ เอออ๋อไอเสือไอเสือไอเสืออืมอืมเอ้าเอามาดิก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับนี่ไง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลากมันขึ้นไปก่อน คือจะบอกเลยว่าการยิงอาเจนแบบเราแบบไม่ได้ขังกรงมันน้องก็ค่อนข้างลำบากเนาะเลเวลสูงๆอ่ะพี่แนะนำนะให้น้องๆนะหาโอ้โหอะไรอ่ะเอาอีกคนอีกคนมันวิ่งสองขาเออ คือพี่แนะนำนะครับหาปืนที่มันเป็นแบบ damage แรงๆเนาะเพื่อที่จะแบบเราจะได้ยิงให้มันร่วงเนาะถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าอยากเราอยากจะจับเวลสูงๆอ่ะแล้วเราแบบไม่มีอะไรขังมันเลยมันจะชอบบินหนีเราจะยิงตามจับมันไม่ทันถ้าเราใช้ธนู ทีนี้พี่ใช้ปืนนี่เลยปืนที่ทำ quest ล่าหมีครับแล้วก็เนาะหาของทำก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นะครับแต่ก็ไม่เกินความสามารถหรอกเนาะเออ โอเคพี่ก็ยิงเนี่ยยิงเนี่ยลูกยาสลบไปยาสลบไปเน้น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 หัวเน้นหัวเน้นหัวเน้นหัว นี่นี่มันหนีแล้วเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้แหละเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ยิงยาก เมื่อกี้พี่ยิงถูกไปนัดนึงขออีกนัดเดียวขออีกนัดเดียวอย่าหนีไปอย่าหนีไปเออโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเป็นไง สุดยอดนะครับผมดีนะมันบินตรงมันไม่บินเฉียง โอ้โห โดนด้วยเว้ย <laughs> คือเมื่อกี้พี่แบบหมดหวังแล้วนะคือมันบินไปอ่ะพี่ไม่คิดว่าพี่จะยิงโดนหรอกพี่ฟุก <laughs> ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆไม่มีปืนที่มันแรงๆอ่ะก็ยากที่การจะยิงให้มันร่วงลงมากลางอากาศอย่างนี้เนาะแล้วมันก็ใช้โบล่าไม่ได้ด้วยพี่ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องอยากจะจับแบบไม่มีสมมุติว่า ไม่ไม่ไม่มีปืนโหดๆนะไม่มีปืนแรงๆเนาะ damage ไม่ถึงพันขึ้นอย่างเงี้ยพี่แนะนำให้น้องนะ ทำกรงขังมาขังมันนะครับผมพี่เคยทำไปแล้วเนาะในซีซั่นหนึ่งอันนี้ที่คือพี่เข้ามาดูพี่จะเข้ามาดูว่ามันชอบกินอะไรมันชอบกินอ่า kibble stego เนาะ เออ โอเคพี่ก็พอจะมีอ่าอาหารอยู่ เออมีมีที่ทำอาหารอยู่ที่ครับเขาเรียกอะไรที่แรก <laughs> ที่แรก kibble นะครับผมก็ใช้ยี่สิบ ยี่สิบ ember นะครับในการแลกมาเนาะ เออก็ไม่ยากหรอกครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเราเราหาสักยี่สิบ ember เนี่ยก็จะก็จะมีประโยชน์ อืมนี่ไงเจอแล้ว stego ใช้ห้าสิบแต้มนะครับวิธีการเติมแต้มนะเห็นขวามือไหม เออทางขวามืออ่ะมันจะมีไอ้ขวามือล่างมันจะมีให้เราเติมนะครับยี่สิบต่อสองร้อยแต้มนะครับผมโอเคตอนนี้คือพี่ได้ kibble ของสเตโกซอรัสมาแล้วครับแล้วพี่ก็ยัดยาคูณสิบเข้าไปเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็รอให้มันกินนะครับผมก็น่าจะขึ้นไวอยู่นะครับ เออพูดถึงเรื่องการจับแบบไม่มีไม่มีปืนแรงๆนะครับก็ใน อี พี ของในซีซั่นหนึ่งอ่ะ พี่ทำไว้นะครับผมพี่ทำไว้แบบว่าอ่าขังกรงแต่รู้สึกว่า อืมมาเปิดไฟก่อนจะได้มองเห็นชัดๆอืมมา มันหลุดไปไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละน้องๆก็คือน้องๆก็ทำให้มันชิดๆหน่อยเนาะอย่าทำห่างแบบพี่ถ้าทำห่างแบบพี่มันจะเหมือนใน อี พี ก่อนๆของพี่เนาะ <laughs> กู กูยังเอาความผิดพลาดตัวเองมาโม้อีกคิดดู ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้พี่ก็พิมพ์เนาะพูดไปด้วยพิมพ์ไปด้วยเลยไม่ได้อธิบายน้องๆเลยคือ อ่าน้องๆสามารถ craft อานอาเจนได้ตอนเลเวลหกสิบสองนะครับผมเนาะหกสิบสองก็สามารถ craft เอามาขี่ได้เลย แต่พี่ว่าพี่ไม่ได้ทำมานะครับผมก็คือเหมือนเวลาพี่วิ่งเล่นมาเรื่อยๆก็เลยแบบหาอะไรทำ <laughs> หาอะไรทำก็เลยมาจับอาเจนนะพี่ก็เลยไม่ได้คิดจะมาจับมันด้วยตอนแรกอ่ะก็เลยเอาไอ้นี่มาด้วยเอ้ยไม่ใช่เอานี้มาด้วยก็เลยเดี๋ยวมาหาทำเอาแถวนี้แล้วกันเพราะว่าอานอาเจนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไป craft ในโต๊ะ smithy นะครับมันสามารถ craft ที่ตัวเราเองได้เลยเออแล้วความสามารถของอาเจนอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวมันคือโต๊ะ smithy นะครับเราสามารถยัดของไปที่ตัวมันแล้วเปิดกับเปิดกระเป๋าในตัวมันนะครับแล้วก็ craft ของในนั้นได้เลยมันก็คือการแบบเหมือนเรา craft มีโต๊ะ smithy บินได้อะเออก็ดีเหมือนกันครับ ไม่ต้องไป craft ใหม่เวลาเราไม่ได้อยู่ที่บ้านเนาะอ้าวสวัสดีแองกิโล
เฮ้ย มองหน้าหาเรื่องเหรอไอ้มนุษย์ ไปไกลเลยไป
ไปกินลังต่อลังแตนอะไรมาเนี่ยจะดุไปไหนวะน่ะโอ้โห เหมือนจะอารมณ์เสียนะแองกิโลตัวนี้เฮ้ย เอ้ย ไดโนไดโนเสาร์ใน map กูนี่ไม่เคยมีนะสมประกอบไม่มีนะจะดีๆนะเออมีแต่ลูกๆเรานี่แหละที่พอจะพึ่งพาได้ใช่ไหมลูกบลู
ฮะฮะเมื่อกี้พ่อพูดอะไรนะครับ พอดีผมกำลังโดดร่มอยู่
อ่ะ ไม่ ไม่มีใครฟังกูเลยขนาดลูกเราเองมันยังไม่สนใจเราเลยน้อยใจเนี่ยน้อยใจ โอ้โหมันโดดร่มด้วยเหรอวะต้องถามมันก่อนว่ามันโดดเกมอะไร <laughs> ถ้ามันโดด Call of Duty เดี๋ยวพี่จะไปโดดด้วย โอเคครอบครัวติดเกมนะครับครอบครัวนี้ โอเคจังหวะนี้พี่ก็รอมันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็น่าจะใกล้จะฟื้นแล้วนะเจ้าอาเจนน้อยน่ารักของพี่พี่จะตั้งชื่อลูกของพี่ว่าอะไรดีอ้าวฟื้นแล้ว อืมลูกของพี่ต้องชื่อแบบ มีโอ้ยต้องเป็นตระกูลข้าวแล้วล่ะเนาะของกินเนาะมีถั่วเขียวมีอะไรอันนี้น่าจะเป็น เป็นอะไรดีอะ เอางี้ดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องๆช่วยพี่คิดแล้วกันว่าอาเจนตัวนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรเอาแบบของกินนะเอาของกินเออถ้าเกิดถูกใจพี่เดี๋ยวพี่จะมาตั้งชื่อลูกพี่เนาะ <laughs> เนาะโอเคครับผมก็จังหวะนี้ก็เดี๋ยวพี่จะเรียกลูกของพี่ว่าอาเจนไปก่อนแล้วกันเออเดี๋ยวมีเผื่อมีน้องๆคนไหนคอมเมนต์มาชื่อน่ารักน่ารักชื่อแบบโดนโดนอ่ะเดี๋ยวพี่ตั้งชื่อลูกเลย อ่ะครับ อ๋ออ๋ออ๋อนี่แต่จังหวะนี้ก่อนหน้านั้นนะพี่ต้องหาอะไรก่อนนะหาอุปกรณ์ครับ ครับอ่าไม่ใช่ดิวัตถุดิบในการคราฟอานของอาเจนก่อนนะครับผมไป มาเอามาสิมาสิอีกัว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 โนดอนอีกัวโนดอนอ้าวกัมปี้ก็มากับจัดการเลย โอ้โห มาครับอือ เฮ้ยเฮ้ยอาเจนบินอาเจนอาเจนอาเจน <laughs> อาเจนเรา <laughs> จะหวดกับลูกเราเองแล้ว <laughs> โอเคครับผมก็อาเจนตัวนี้ก็เป็นตัวผู้เนาะมันไข่ให้เราไม่ได้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวค่อยหาตัวเมียมาเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยพาราเซอร์นี่คือพี่ต้องการหนังนะแต่ว่าไฟเบอร์พี่มีแล้วนะครับแล้วก็ต้องการคิตินนะครับหรือไม่ก็เจลาตินเนาะ คือตอนเนี้ยพี่ไอสิ่งที่หายากที่สุดสำหรับพี่ตอนนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็นเจลาตินนะครับผมหรือไม่ก็คิตินเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากอยู่เหมือนกันมันต้องหาแมลงอ่ะแมลงมันไม่ได้เกิดทั่วไปด้วยโอ้โอ้ไป ตามมานี่ลูกตามมานี่ตามอุ้ยอุ้ยกระตุก โหกระตุกทีเดียวคือมันค้างนะเมื่อกี้มันค้างนะพี่ก็เลยตัดคลิปช่วงค้างออก โอเคก็เอ้าลูกเราทำอะไรนะฮะอาเจนมานี่ลูกโอ้โหยังบินเล่นอยู่อีกไปไปตามนู้นนู้นทางนู้นทางนู้น ทางนู้นเลยโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะวิ่งเข้าถ้ำเหรอนะ เออมันจะวิ่งเข้าถ้ำมันจะวิ่งเข้าถ้ำไม่ละโอ้โหมันวิ่งเข้าถ้ำจริงด้วยเว้ย อุ้ยมาดิมาดิมาเข้ามาโอ้โหมันเข้าถ้ำไปแล้วเข้าถ้ำแล้วเข้าถ้ำแล้วบุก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 เรียบร้อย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 ครับผมโอ้โห บุกเข้ามาถึงในถ้ำมืดเต๋อเลยนะ เฮ้ยหรือว่าพี่จะเข้าไปล่าคิตินในถ้ำนี้ดีวะเนาะรู้สึกแมงป่องแมงมุมมันเยอะอยู่นะ เออ อีกอย่างพี่ก็น่าจะไหวแล้วนะครับพี่มีดาบ มีดาบเอ็กคาลิเบอร์แล้วเนาะแล้วก็มีชุดเกราะเรียบร้อยแล้วพี่ว่าน่าจะไม่เท่าไหร่ เนาะ โอเคครับเดี๋ยวพี่ stop ลูกไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะวิ่งตาวิ่งเข้าไปเลยมา เอาดาบไปเดี๋ยวพี่บุกคนเดียวเลย โอ้โหของโหดแล้วกลัวอะไรโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะครับไอ้นี่ก่อนครับ ครับโคไอ้คบไฟก่อนนะครับผมจะได้สว่างสว่างอ่า ถ้ำนี้รู้สึกเป็นถ้ำเมกะโลเนาะอืม อือหือ ไหนมีไหม อ๋อ ตรงไหนอยู่ตรงไหน ทันแท้โอ้โหเพียบเลย อย่างน้อยๆเราก็ได้หนังค้างคาวแล้วครับผมแล้วก็มีแมงมุมเนาะเราก็จะได้ไอ้นี่ด้วยมาดิมาดิฟันยับฟันยับเรียบร้อยโอ้โหเวลสองร้อยกว่าก็ไม่ขนามือบนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเรียบร้อยหมดหมดครับผมหมด ว้าวโอ้โหยังโหด เอออะไรอะไรอะไรเอออะไรอะไรงูงูอุ้ยงูงูอุ้ยงูฉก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 หมางูงูเอาตะขะ เฮ้ย โอ้ พี่ลืมไปนะครับว่ามีตะขาบตะขาบมันสะท้อน damage พี่เนาะ โอ้โหพี่ก็ต้องไปเกิดที่บ้านนะครับแล้วก็ขี่เจ้าด้อนมาเนาะ ก็ยากลำบากอยู่เหมือนกันนะครับผม เออ โอเคเดี๋ยวพี่จะขี่เจ้าบูเข้าไปในถ้ำนะครับไปเอาของคืนเนาะ โอ้โหสุดยอดเลย ลืมสังเกตด้วยเมื่อกี้ก็คือตอนแรกพี่คิดว่ามันเป็นงูเนาะมันมืดๆแหมฟันเข้าไปทีเดียวแล้วรู้เรื่องเลยแล้วดาบเรามันแรงด้วยไงพอมันแรงปั๊บเนี่ย damage ที่สะท้อนกลับเราเนี่ยโอ้โหจัดเต็มเลยครับผมอย่างเจ็บ คือทีเดียวตายอ่ะ เกาะเกิดก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะแบบเนี้ย โอเคครับก็ เข้าไปฮะเข้าไปเอาของคืน <laughs> เข้าไปเอาของคืนของฉันอยู่ไหน โอ้ยเอ้า เอ้ยไอ้นี่มันหายไปแล้วว่ะ ลูกศรน่ะโอ้ยอย่าบอกนะว่า โอ้ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยแล้วลูกศรมันหายไปเมื่อกี้อ๋ออุ้ยอุ้ยมาเยอะมาเยอะมาเยอะโอ้เยอะเยอะบูโอ้ตะขาบ จะสู้ไหวไหมบูมันจะสู้ไหวไหมโอ้ โหดูโดนลุมโดนลุมโดนลุมแล้วมามาเอามาเออมามานี่อืมอืมเอาเออโอ้โหไปแล้วหนึ่งตะขาบไปแล้วหนึ่งโอ้ยตะขาบอีกตัวมันไม่เท่าไหร่นะโอ้ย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 โดนโดนโอ้โหโดนค้างคาวโอ้ยดู โอ้ยโอ้ยแมงโอ้โหตะขาบเวลเก้าสิบโอ้โหก็มามาดิอืมอืมนะดิโอ้โหดูเลือดเลือดบูเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าลูกผมใกล้จะตายนี่ผมจะวิ่งออกเลยนะของเหิงผมไม่สำคัญนะแต่ลูกผมตายไม่ได้นะครับผมโอ้โหเพราะถ้าเกิดอย่างนี้พี่ไม่สามารถเก็บเก็บชิปกลับไปชุบได้เลยนะ เออ ต้องบอกว่าถามว่าลูกเราโหดทำไมเอ้ยลูกเราก็ไม่ได้โหดมากทำไมไม่ไปจับตัวอื่นที่มันโหดกว่านี้ต้องบอกนะครับว่ามันมีความผูกพันเนาะกับเจ้าบูนี่ก็คือเจ้าบูนี่ก็ช่วยเหลือพี่ในหลายๆเรื่องนะครับ <laughs> ช่วยวิ่งช่วยอะไรเนาะมันก็ผูกพันเนาะเราก็อยากได้ตัวไหนตัวนั้นต่อให้มีตัวอื่นที่เวลสูงก็เหอะก็ไม่ทิ้งลูกนะครับผมอ่ะหมาโอ้โหดูแต่ลูกเราก็โหดอยู่นะไม่เป็นไรหรอก โอ้เรียบร้อยโอเคลงไปเก็บของอืมอันนี้แน่เลยมันต้องอันนี้ อะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้แมงป่องอืมโอ้ยบูไอ้บูไอ้บูหวดแล้วบูหวดแล้วบูหวดโอ้ โอ้โห เอ้ยเพื่อนมันสูง โอเคเดี๋ยวพี่ตัดคลิปก่อน โอ้โหบอกเลยว่าเมื่อกี้นะไอ้ค่าสลบขึ้นเต็มสุดเลยอะ โดนทีเดียวเองอะอืม โอ้ดีนะเจ้าบูช่วยไว้นะครับผม คือเจ้าบูไปหวดกับแมงป่องตัวเมื่อกี้เนาะ คือตอนแรกก็อยากจะให้น้องๆดูเนาะแต่ว่ามาดูพี่สลบมันก็ยังไง <laughs> โอ้ก็เกือบสองนาทีโอ้ดีนะเจ้าบูชนะนะครับโอ้แต่เจ้าบูก็เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ยเกือบสลบเหมือนกัน มาดิเฮ้ยมันกำลังทำอะไรอยู่ไอ้แมงป่องตัวนั้นน่ะมันยังอยู่อีกตัวนึงน่ะ เดี๋ยวนะพี่ไปเก็บของก่อน เก็บของก่อนนี่กระเป๋านี้แน่กระเป๋านี้แน่นอนเนี่ยเนี่ยสิบเก้านาทีโอเคกระเป๋าพี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเก็บไปไม่เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรมาดิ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 ก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับอืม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 นอนมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดินี่นี่นี่ ยิงง่อยนี่ไง โอ้โหเรียบร้อยนะครับผม เออ เกือบตาย เกือบเก็บของกลับไม่ได้นะครับ <laughs> ตายรอบนี้นี่โอ้โหงานเข้าเลยนะ ถ้าตายรอบนี้นี่คือแบบไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเก็บของได้เลยนะครับเพราะว่า พี่น่าจะหาไม่เจอ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า ไม่อยู่เลยครับผมพี่ก็ใกล้จะตายแล้วไอ้เจ้าบูก็จะสลบถ้าบูสลบไปอีกตัวนี่คือ เละทั้งคู่นะครับผม โอ้โห เดือดเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป อ่าไปไปไปเดี๋ยวหาทางออกก่อนเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟก่อน <laughs> ผิดทาง โอ้โห โอเคไปอาเจนพวกลูกออกมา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  โอเคครับไหนดูของซิพี่จะคราฟของนะว่าของมัน เดี๋ยวใส่ของก่อนใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อผ้าก่อนโอ้โหดาบเกือบพัง คือถ้าเกิดเราเอาดาบไปฟันจริงๆเราควรจะใช้ปืนยิงมันนะครับผมตะขาบอะ ถ้าเกิดเราเอาดาบไปฟันตะขาบเนี่ยบอกเลยว่าดาบเราก็จะแตกแถมเราโดนสะท้อน damage กลับมาหนักมากด้วยนะครับผม ดาบเกือบพังเลยโอ้เดี๋ยว ไม่ส่วนหัวมันไม่ใช่หัวหูแมว เดี๋ยวถอดออกก่อนแม่ของเราต้องมีหูแมวดิเออ ไหนเดี๋ยวนะหูแมวอยู่ไหนวะ หูแมวหูแมวหูแมวโอเคมานี่ มานี่ อืมนะฮะต้องเป็นหูแมวเท่านั้นนะครับ <laughs> โอเค พี่ก็ครับอ่านอาเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคเดี๋ยวพี่เรียกอาเจนออกมาก่อน นะเออนี่นี่อ่านอาเจนพี่ครับมาแล้วครับเดี๋ยวเรียก เรียกอาเจนออกมาอาเจนออกมาลูกมานี่ มาปึ๊บมานี่ อ่า บินมาบินมา สีสวยนะไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง หงอนขาวด้วย หงอนขาวตัวขนเทา แล้วก็โอ้เนี่ยสวยแล้วนะ แหมมันช่างสวยจริงๆนกตัวนี้ โอเคมาขึ้นไปว้าวความสามารถของอาเจนนะครับนี่มันสามารถคีบไดโนเสาร์ของเราก็ได้ของตัวศัตรูก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดในโหมดออฟไลน์นะครับผม ถ้าในโหมดออฟไลน์จะสามารถคีบ monster เออไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ monster ไดโนเสาร์นะครับสามารถคีบไดโนเสาร์ได้ทุกตัวยกเว้นตัวที่ตัวใหญ่กว่ามันนะครับผมไอ้พวกหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยคีบได้หมด แต่ถ้าเกิดเป็นในโหมดออนไลน์ไม่สามารถคีบไดโนเสาร์ที่มันโจมตีเราได้นะครับผม นะเราจะสามารถแต่คีบแต่แบบพวก ไดโนเสาร์กินพืชนะครับผมเราไม่สามารถคีบไดโนเสาร์กินเนื้อได้เนาะแต่ในออฟไลน์เราสามารถทำได้แค่ขออย่าตัวใหญ่กว่ามันก็แล้วกัน โอเคครับผมจังหวะนี้เราก็นะคีบเล่นเลยไปไปเรื่อยไปเรื่อย นะเราคีบไปเจ้าบูไปด้วยนะครับผมให้อาเจนคีบบูไปด้วย อ่า เวลก็ค่อนข้างที่จะเอาไอ้นี่มันเวลมันเวลบูไม่ใช่เหรอ อืม ก็เวลประมาณสองร้อยไอ้สามสองร้อยกว่าปะสองร้อย จะตามไปวันเดียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คีบไปนี่ก่อน หานี่นี่นี่ความสามารถของในออฟไลน์นะไอ้ของเออของในออฟไลน์นี่เห็นไหมคีบศัตรูมาแล้วก็ตีกับอากาศตีกับอากาศ นี่หรือไม่ก็คีบให้ให้เจ้าบูมันตีก็ได้นี่เห็นไหมเออนี่คีบไปเออวันนี้มาดิมาดิมาดิเห็นป่ะ เห็นไหมเนี่ยเออความสามารถมันดีมันความสามารถเยอะมากเลยนะเจ้าอาเจนเนี่ยมีประโยชน์มากเลยครับแต่ข้อเสียของมันคือมันบินช้าแค่นั้นเอง เออดีไหมคีบตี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 เรียบร้อยครับผมโอเคไปเจ้าบูมานี่เออแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเห็นไหมที่บวกบวกเนี่ยคือถ้าเกิดสมมุติเราไปกินซาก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 ไดโนเสาร์ที่ตายนะครับผมหรือไม่เราฆ่ามันตายแล้วเราไปกินเนื้อมันเนี่ยโดยที่แบบไม่ได้ยัดเข้าไปในตัวนะให้ตัวมันไปจิกกินอ่ะ มันจะสามารถเพิ่มเลือดตัวเองได้ด้วยนะครับผมอ๋อเป็นไงล่ะ เป็นตัวที่ใช้ได้ไหมใช้ได้มีประโยชน์มากนะครับเวลสักหกสิบสองเพื่อนๆก็มาหาจับได้แล้วนะครับผม แต่พี่ก็มาเวลแปดสิบห้าพี่ก็ค่อยมาจับนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ใช้อะไรมากเยอะแยะนะครับผมเนาะ ที่เน้นเร็วมากกว่าเน้นขี่ไอ้ถั่วเขียวมากกว่าแต่ตอนนี้ก็ต้องใช้แล้วครับเพราะว่าจะไปคีบตัวนู้นตัวนี้มาจับบ้างแล้วอุ้ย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  เฮ้ยเทเลเบิร์ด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 นี่นี่เดี๋ยวให้ไอ้บูมันตบนี่ตบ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 มันลูกตบมัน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 นี่ <laughs> แบบนี้ก็ได้ด้วยเว้ย <laughs> คือคีบคีบเจ้าเอ่อให้อาเจนคีบคีบ raptor นะครับเราไปตบอืมอืมอืมมาดิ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  มาดิมาดิมาดินี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้ไงเรียบร้อยด้วยตายด้วยเว้ย โอ้ สุดยอด โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็วันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปหาที่ปิดคลิปกันดีกว่านะครับผม เออ เอ้ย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 แมลงแมลงมันจะเอาลูก เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหอย่างแม่นไอ้บูอย่างแม่นเลย <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ เข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามได้นะครับผมแล้วก็ และสามารถพูดคุยแนะนำอะไรต่างๆได้เลยนะครับผมแล้วในสิ้นเดือนนี้นะครับก็ช่อง Donut Dodo ก็จะมีทำคลิปเกมอื่นๆอีกหลายๆเกมนะครับอาจจะเป็นเกมใน Steam ซะส่วนใหญ่เนาะโอเคครับผมช่อง Donut Dodo ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าเนาะ อี พี หน้าจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับผม